สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมอินทผลัมพันธุ์บาฮีนะครับ ก็นี่จันนี้นะครับก็เป็นจันแรกนะครับที่ออกผลก่อนในต้นนี้นะครับ ก็อายุประมาณ 90 วันนะครับ ก็ดูขนาดของผลก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ ก็ ขนาดเท่าเกือบเท่านิ้วโป้งมือผมนะครับ ก็มี นี่ครับ จันนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกจันหนึ่งที่ขนาดก็ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับมาดูนะครับ พามาชม นี่ครับ เป็นปีแรกนะครับที่สวนสีวรรณมีผลผลิตอินทผลัมออกสู่ท้องตลาดนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะครับ กิโลกรัมละ 400 บาท คือแพงแท้ <laughs> หรือสนใจติดต่อทักแชทของบ้านสวนสีวรรณได้เลยนะครับ ก็สนใจก็ติดตามได้ที่เพจบ้านสวนสีวรรณนะครับ แล้วก็ทักแชทสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อีกประมาณเดือนกรกฎาก็น่าจะตัดจำหน่ายได้แล้วนะครับผม ครับ ประมาณนี้ครับ